คุณผู้ชมครับประชาชนนะคะต่างก็พาบุตรหลานเดินทางมาเที่ยวชมสวนสัตว์อุบลราชธานีอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเปิดให้เข้าชมฟรีในระหว่างวันที่ 15-30 มิถุนายน 2563 นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปิดให้บริการชั่วคราว เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ บรรยากาศที่สวนสัตว์อุบลราชธานีวันที่ 2 ของการเปิดให้บริการหลังจากปิดชั่วคราวเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมา มีประชาชนเดินทางมาเที่ยวชมที่สวนสัตว์อุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ซึ่งเป็นวันเปิดให้เข้าชมวันแรก มีผู้เข้าชมสวนสัตว์จำนวน 975 คน ซึ่งผู้ที่เข้าชมมีการสำรองบัตรเข้าชมล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน www.eventpop.me/e/9040/zoothailand โดยจำกัดจำนวนผู้เข้าชมไม่เกินวันละ 2,000 คน แบ่งเป็นช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาจำนวน 1,000 คน และช่วงบ่ายเวลา 12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจำนวน 1,000 คน นายเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีกล่าวว่า วันที่ 2 ของการเปิดให้เข้าชมสวนสัตว์อุบลราชธานีแบบวิถีใหม่แห่งการท่องเที่ยวสู่ New Normal ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีประชาชนสนใจเดินทางเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน และเป็นที่น่าสังเกตว่าทุกคนที่มาต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตั้งแต่ทางเข้าสวนสัตว์ โดยจะมีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์คอยให้คำแนะนำและมีการตรวจคัดกรองประชาชนที่เข้ามาท่องเที่ยวในสวนสัตว์อย่างเข้มงวด ประชาชนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า รับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สแกนไทยชนะ อยู่ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร
ครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่2นะครับในการเปิดให้บริการนะครับหลังจากที่ สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับแล้วก็สวนสัตว์ทั่วประเทศด้วยนะครับที่ปิดไปกว่า3เดือน นะครับสำหรับวันนี้เองก็เป็นวันที่2สำหรับการเปิดให้บริการ นะครับภายในสวนสัตว์นะครับก็ ส่วนแสดงสัตว์ทุกส่วนแสดงนะครับเราเปิดทั้งหมดยกเว้น นะครับ ส่วนแสดงโชว์ความสามารถของสัตว์นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนะครับไปรวมกลุ่มเป็นจำนวนมาก นะครับก็ ปิดจัดแสดงอยู่ นะครับสำหรับ บรรยากาศภายในพื้นที่นะครับ ในสวนสัตว์เองก็ได้วาง มาตรการนะครับป้องกันโรคอย่างเข้มงวดนะครับ ทุกนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับก็ต้องผ่านขบวนการคัดกรอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับที่ผ่านมานักท่องเที่ยวถือว่า ในจังหวัดอุบลนะครับ ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการป้องกันโรคเป็นอย่างดีนะครับ ดำเนินการนะครับตามมาตรการที่สวนสัตว์ กำหนดให้นะครับแล้วก็ เราเองก็จะมี เจ้าหน้าที่ นะครับให้ความแนะนำนะครับตามจุดที่ นักท่องเที่ยวเข้าไปชม นะครับ จำนวนมากนะครับเพื่อ อยู่ใน มาตรการการป้องกันโรค นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปยังนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวชมนะครับ ให้ติดต่อสอบถามนะครับหรือว่า ตรวจสอบข่าวสารที่ทางสวนสัตว์ได้แจ้งไปนะครับ เพื่อให้การเที่ยวชมได้รับ ความสะดวกสบาย นะครับในการมาเที่ยวชม นะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม ข้อกำหนด นะครับของทางสวนสัตว์ที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะครับตรงนี้ต้องฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง นักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยครับ
สำหรับสวนสัตว์อุบลราชธานีได้กำหนดการเปิดบริการการเที่ยวชมสวนสัตว์ในวิถีใหม่ใส่ใจสุขภาพ ประกอบด้วยมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่สวนสัตว์กำหนดทางเข้าออกทางเดียวสำหรับผู้รับบริการ โดยมีจุดเช็คอินเช็คเอาท์ผ่านเว็บไซต์ไทยชนะ เปิดให้สำรองบัตรเข้าชมล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันหรือโทรศัพท์กำหนดจุดเว้นระยะห่างทุกจุดบริการภายในสวนสัตว์ตามมาตรการควบคุมโรค ได้แก่บริเวณจุดซื้อบัตรเข้าชม จุดยืนชมสัตว์ รถนั่งบริการเที่ยวชมศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ร้านอาหารและเครื่องดื่ม วางแอลกอฮอล์ให้บริการนักท่องเที่ยวบริเวณจุดต่างๆ รอบสวนสัตว์ เน้นการเปิดให้บริการกลางแจ้งและงดกิจกรรมภายในอาคาร นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่บริการบริเวณจุดทางออก และจัดกิจกรรมสร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวลงทะเบียนเช็คเอาท์ตามมาตรการด้วย ทั้งนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้กำหนดให้เที่ยวชมสวนสัตว์ฟรีทั่วประเทศทั้ง 6 แห่ง ได้แก่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ชลบุรี สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์ขอนแก่น และสวนสัตว์อุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 30 มิถุนายน 2563